สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีและขั้นตอนการทำน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งและมะนาวนะครับ ซึ่งส่วนผสมของเราก็จะมีสามอย่างนี้หลักๆนะครับ อันนี้กระชายเป็นพระเอกของเราล้างสะอาดนะครับ ล้างประมาณห้ารอบนะครับ มะนาว น้ำผึ้งเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลย
ไว้พวกหนูกักตัวครบจะมาจะมาทำช่วย
อ่ะเสร็จแล้วเราเอามาต้มนะครับ ต้มไฟอ่อนๆ ใช้เวลาต้มไฟอ่อนๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ฟองของมันตักออกนะ อันนี้มะนาวนะครับ เราต้องใช้มะนาวสดเนาะ แล้วก็บีบไว้ มันจะได้หอม
ใครอ่ะบอกภาษา
อันนี้เป็นน้ำมะนาวสดผสมกับน้ำผึ้งนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ เราจะได้ไม่ต้องปรุงหลายรอบถูกไหมแม่
ไปพวกเราไปหาซื้อ
อืม
หัวเชื้อหัวเชื้อ
น้ำผึ้งแท้นะ
วันนี้
อันนี้เป็นขั้นตอนการกรองน้ำกระชายนะครับ เพื่อที่เอากากกระชายออก
เนี่ย
อันนี้น้ำกระชายนะครับ ที่เรากรองออกมาแล้ว เราก็จะผสมกับหัวเชื้อ หัวเชื้อเราก็จะมีมะนาวกับ
น้ำผึ้งเกลือ
มะนาวสดกับน้ำผึ้ง เออ ใส่เกลือนิดนึงเนาะจะได้อร่อย
ใช่ค่ะ
เกลือหิมาลัยนะคะเกลือสีชมพู
อันนี้หลังจากที่เรากรองน้ำกระชายแล้วก็เอามาผสมน้ำผึ้งและมะนาวแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงเพื่อความอร่อยเสร็จแล้วเราก็เอามา กรอกใส่ขวดเพื่อที่จะเอาไปแบ่งปันนะครับ นี่เลยเสร็จแล้วเราก็เอาโลโก้มาติดเพื่อความสวยงามนะครับสวิงฟู้ดทรัค มูลนิธิเพื่อพลังงานบริการ ไม่ได้ขายนะครับ เราแบ่งปันฟรี เย่เสร็จทุกขั้นตอนแล้ว ตอนนี้เราเอามาแช่ไว้ในตู้เย็น พรุ่งนี้เช้าเราจะเอาไปมอบให้โรงพยาบาลสนามที่บางละมุง เพื่อให้ทางโรงพยาบาลแบ่งปันให้ผู้ป่วยโควิดต่อถ่ายทีมงานและแม่ครัวไม่ทัน ตอนนี้แยกย้ายอยู่ประจำจุดหมดแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะร่วมแบ่งปันกับเราสามารถมอบกระชาย มะนาว น้ำผึ้ง หรือเป็นเงินก็ได้ เราจะทำแบบนี้จันทร์พุธศุกร์เพื่อที่จะมอบให้โรงพยาบาลสนาม เพื่อที่จะแบ่งปันให้ผู้ป่วยโควิดต่อนะครับ นอกจากนี้สวิงพัทยาคลินิกเทคนิคการแพทย์ เรามีคลินิกให้บริการตรวจ เอช ไอ วี ซิฟิลิส รวมถึงยาเพรพฟรีสำหรับคนไทยกัมพูชาพม่าลาวและเวียดนามนะครับ เราจะเปิดให้บริการวันที่ สิบหก นี้สำหรับใครสนใจสามารถทักมาที่ TikTok หรือ อาจองคิวหน้า TikTok ได้เลยนะครับ